ามารถปรับเปลี่ยนความเข้มให้ขึ้นกับการไลฟ์สไตล์การใช้เล่พอเดินแล้วก็พูดเดี๋ยวมันจะไม่ได้เนี่ย วันนี้นะคะ Ultimate พามาอยู่ที่อุดรค่ะ เราอยู่ที่ HONDA อุดรทวีทรัพย์นะคะ ซึ่งเขามีอยู่ สอง สาขาเลยในอุดรไม่ว่าจะเป็นสาขาบ้านจันนะคะ หรือว่าจะเป็นสาขาโนนสูงค่ะ ซึ่งวันนี้เนี่ยเราอยู่ที่สาขาบ้านจันค่ะ โชว์รูมใหญ่โตมากเลย เดี๋ยวเราพามาดูกันค่ะว่าที่นี่เนี่ยเขาติดฟิล์ม Ultimate เนี่ยความเข้มเท่าไหร่ตามมาดูค่ะ และนี่เลยค่ะเป็นรุ่นยอดฮิตของทาง HONDA เลยนะคะ นั่นก็คือ Honda City ค่ะ ไม่ว่าจะเป็น City Hatchback นะคะ หรือว่าเป็น City สี่ ประตูนะคะ ทั้งสองคันนี้เนี่ยก็เลือกเป็นฟิล์มของทาง Ultimate ที่ความเข้มบานหน้า สี่สิบ นะคะ แล้วก็รอบคัน หกสิบ ค่ะ ซึ่งความเข้มนี้เนี่ยถือว่าเป็นความเข้มที่ยอดนิยมเลยนะคะ ทัศนวิสัยเนี่ยจะเคลียร์ชัดมากๆเลยนะคะ แต่ว่าจะเคลียร์ชัดจริงไหมเดี๋ยวเราพามานั่งดูในรถกันค่ะ สำหรับใครที่อยากได้ความเป็นส่วนตัวมากกว่านี้นะคะ ก็สามารถปรับเปลี่ยนความเข้มให้ขึ้นอยู่กับการใช้งานหรือว่าไลฟ์สไตล์รถคุณลูกค้าได้เลยค่ะ หรือทักเข้ามาทางเพจ Ultimate Film ได้เลยนะคะ มาสอบถามความเข้มก่อนติดตั้งก็ได้ค่ะ หรือถ้าใครสนใจนะคะ ก็สามารถไปติดตามที่เพจ Ultimate Film เช่นเคยค่ะ ก็จะมีทั้งโปรโมชั่นแล้วก็กิจกรรมดีๆตามมาอยู่เรื่อยๆค่ะ